มาดูการคิดเงินสมทบประกันสังคมของลูกจ้างกับนายจ้างนะ กติกามีอยู่ว่าถ้าเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้คำนวณจากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กรณีเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ให้คำนวณจาก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เมื่อคำนวณได้แล้ว กรณีมีเศษสตางค์ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ให้ตัดทิ้ง ถ้า ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปให้ปัดขึ้น สมมุติว่าลูกจ้างคิดสมทบที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้างคิดสมทบประกันสังคมที่ สามเปอร์เซ็นต์ การคิดเงินสมทบของลูกจ้างกับนายจ้าง จำนวนเปอร์เซ็นต์อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ผมขอย้ายกฎกติกาตรงนี้มาวางไว้ข้างล่างนี้ก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องหาฐานเงินเดือนที่ถูกต้องออกมาก่อน ตรงนี้เราใช้ MIN ไปเทียบระหว่างเงินเดือนกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน มันจะบอกว่าเลขใดน้อยกว่ากันจะนำเลขนั้นมาแสดง กด Enter นะครับ ลอง Copy ลงไปดูก่อนนะ เป็นแบบนี้นะ แต่ก็ยังมีกรณีที่เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เราจะต้องคิดฐานเงินเดือนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ให้เราใช้ MAX ไปครอบ เทียบระหว่างตัวเลขที่เราได้เมื่อกี้กับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ความหมายคือเลขใดมากจะใช้เลขนั้น กด Enter แล้วก็ Copy ลงไป ลองดูตรงนี้ก่อนนะ เราก็จะได้ฐานเงินเดือนที่ถูกต้อง ตรงนี้ให้เรานำไปคูณกับตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ ต้องกด เอฟ สี่ ซ้ำๆลงไปล็อกแถวที่สองไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเรา Copy ลงไป มันจะอ้างอิงไปที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเรา Copy ไปทางขวา มันจะไปอ้างอิงที่ตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ของนายจ้างนะ และตรงนี้นะ เราต้องใส่ dollar sign หรือว่าตัว string ล็อกตัว B ไว้ เพราะเราต้องอ้างอิงที่เงินเดือนตลอดนะครับ กด Enter ตรงนี้ลบไปก่อนนะ Copy ลงไป Copy ไปทางขวา เกือบถูกแล้วนะ เหลือกรณีสุดท้ายนั่นก็คือ เราต้องปัดเศษสตางค์ขึ้นไป ตรงนี้ให้เราใช้ราวไปช่วยนะครับ วงเล็บเปิดแล้วก็คอมมาศูนย์ ราวคอมมาศูนย์หมายถึงต้องการปัดให้เป็นจำนวนเต็ม กด Enter นะครับ ตรงนี้ลบไปก่อนนะ จากนั้น Copy ลงไปแล้วก็ไปทางขวา สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง ที่ตำแหน่ง ซี สี่ นะ ผมนำสูตรออกมาให้ดูตรงนี้นะ พอเราเขียนสูตรเสร็จเราก็ Copy ไปได้ทั้งหมดเลย สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ